สวัสดีค่ะ ก็มาแล้วนะคะกับกิจกรรมใหม่นะสำหรับเป็นลิงก์ LINE แอดใหม่นะคะ ที่เป็นระบบ auto จะไม่ผ่านแอดมินนะคะ ก็ capture โพสต์นี้นะจากหน้า Facebook Page เหมียวเหมียว Channel นะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปที่ LINE แอดได้เลยนะคะ ส่วนเดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ตามกันไปได้เลยนะคะ ร่วมสนุกได้วันนี้นะคะ หมายถึงว่ารับเครดิตเนาะถึงวันที่ 23 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะวันนี้จะมาเล่นเกม SweetBonanza นะคะ จากค่าย PragmaticPlay นะ เอามา 2,680 ก็ตีไป 2,700 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาปรับกันก่อนนะคะ เล่นเท่าไหร่ดีนะ อันนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ 70 60 45 40 นี่แหละ auto ไปนะคะทุกคน เทอร์โบ 50อย่างนี้แหละ ไม่ได้อะไรเลย มาแล้วไหลมา สวย แตงโม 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 ขออภัยในความเสี่ยง ไหลได้อะ โอ้ยยังได้อยู่องุ่น ไม่เข้า อย่าได้เรียก เรียกปุ๊บไม่เข้าปั๊บ ใช้ได้ ในใจก็คิดไว้แต่ไม่ได้พูดมันออกมานะ เมื่อกี้มันก็เลยเข้า เมื่อกี้ว่าสั้นพูดอะไรอ่ะ โอเค มาอยู่อะไรได้อ่ะ <laughs> มองอยู่มันจะแบบเอ้ยมันจะมีโอกาสลงมาครบหรือเปล่าวะแต่นี่ช้าจังเลยอ่ะ อะไรได้ ลุ้นอะไรได้ เฮ้ย ไม่มา เฮ้ย มีโอกาสลุ้นอีก เฮ้ย เรามากับ 2,700 นะทุกคน ตอนนี้มันก็ยังหายไปไม่เยอะหรอกแต่ว่า มันไม่ค่อยได้อะไรเลยว่ะ แตงโมเข้าแล้วแหละ นี่แอปเปิล อะไรอะสีเขียว ไม่รู้มีทั้งแตงโมมีทั้งอันนั้น สีเขียวแล้วกัน แต่ก็ไม่มาทั้งคู่นะเมื่อกี้ที่เรียกไป อาจจะค้างๆนิดนึงต้องขออภัยนะคะ เอา มันหงุดหงิดตอนมันค้างนี่แหละ ยังอีก มาละ เอา เล่นเจออย่างนี้หงุดหงิดนะคะ ฮะ แอปเปิล ค้างอะไรนักหนาก่อน หายไป500 กว่าได้นะคะตอนนี้ เราปรับมาลอง ซื้อ 2,000 เราจะเทมันหมดเลยนะ เทไปเลยแล้วกันนะคะ เทไปเลยแล้วกันมันไม่ได้สักทีอ่ะ เราก็ต้องแบบเสี่ยงดูนะคะ คืออย่างน้อยมันเข้ามาในนี้มันก็ได้ตัวคูณไง เราซื้อมาเท่าไหร่ 2,000 นะคะ ใดๆก็คือเอา 2,000 คืนมาก่อน นี่คูณ 11อุ้ยมีคูณ 12 ด้วยเมื่อกี้ นี่ คือถ้ามันไหลสวยแล้วมีตัวคูณนะ น้ำเสียงดูมันเคี้ยวปะ อะไรได้อะ เฮ้ยยังได้อยู่องุ่นเฮ้ยรอบนี้กล้วย สวยอุ้ยคูณ 20อุ้ยมาคูณ 10อีกโอ้โหเลิศ เลิศ คูณ 43แล้วนะคะ จุกจุก โห น่าจะได้คืนจากอันนี้แล้วก็ได้บวกด้วยแหละ โหได้แบบได้มากอะตัวคูณแบบ20มาแล้ว10มาอีก10มาอีกรอบเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะ จะไปสุดที่ตรงไหนก่อน มัน6เท่าไหร่เมื่อกี้600กว่าปะ คูณ40 64 4 24 24อะไรก่อนงงไปหมดคูณเลขอะไร แต่มันต้องมีศูนย์สุดท้าย โอเคไหลมาอีก ใช้ได้ เฮ้ยซื้อรอบนี้มันคุ้มเว้ยเฮ้ย จุกจุก หมดฟีเจอร์ก็ออกไปเลยค่ะไม่ต้องอยู่แล้วมันดีของมันอยู่แล้ว <laughs> เล่นบางนานก็จะได้นะคะอ่ะ 9,500นะก็พอค่ะยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ